ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้จะมาทำเมนู ถั่วพูผัดอกไก่ ถั่วพูก็ถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนนะครับ ค่อนข้างเยอะ อกไก่ก็มีโปรตีนอยู่แล้ว ไม่มีไขมันแทรกเนาะ เรามาดูกัน เปิดแก๊สให้ร้อน แล้วก็ใส่น้ำเปล่าต้มให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วผมก็จะใส่พริกกระเทียมแล้วก็กระชายโขลกพอหยาบนะครับ ช่วงนี้จะเน้นกระชายเยอะหน่อย พอกลิ่นหอมแล้วผมก็จะใส่อกไก่ลงไปผัดก่อน ผัดให้สุกก่อนนะครับ พออกไก่สุกแล้วผมก็จะใส่ถั่วพูลงไปผัด ให้สุกเลย ใส่น้ำมันหอยลงไป ก็ เสิร์ฟด้วยซอสฝาเขียวนะครับ โอเคครับควันฉุยเลยควันฉุยเลย เรียบร้อยน่ารับประทานมาก ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมข้าวกล้องร้อนๆนะครับ